วันนี้พาสมบูรณ์ออกไปเที่ยวครับนี่ห้องสุขวันนี้ไปไหน
ไปนครปฐมไป
อ่า
กินข้าวกันลูกพาไป
วันนี้ไปสองคันคันหน้านี่หลาน นี่สมบูรณ์ สมบูรณ์ เอ้ยรู้เรื่องวะเนี่ยไปเที่ยวกันเนี่ยวันเนี้ยเอ้ยแล้วก็มาถึงกุ้งอบภูเขาไฟของเราแล้ว
ไปไปชิมโปรตีนก่อน
ว่าจะใส่ได้โอ้ไปไปไปเออเอาเดินได้ไหมแม่ไป
เอาอีกคันไหมเอาวีแชร์
นี่ทีมกองหน้า อ่า ยังไงวีลแชร์สักคันไหมเราอ่ะ จะเอาวีลแชร์กับเขาด้วยไหม <laughs> โอ้เดินไกลแล้วบน ขาเข่าแล้วเดินได้สบายเนี่ยดู ไหวของเราเน่ ได้โตแล้วจ้ะ ความวุ่นวายความวุ่นวายของเรา
เราไม่สั่งกันแล้วใช่ไหมอาหารนะ
เอาสั่งดิสั่งเออใครแป๊บซี่ยกมืออีกทีดิ
คนโตน้ำเปล่าใช่เปล่า
โอ้โห ไม่เคยนี่เพิ่งมาครั้งแรกกับแม่แม่เนี่ย
ไม่เค ย
ฮะ
ไม่เคยมา
เออไม่เคยมาใช่ไหม มาบ่อยเลยคนนี้ด้วยนี่เออ <laughs> มีปัญหาที่สุด <laughs> เวลามากินข้าวนี่ ดูดินี่ต้องมัดกันอย่างนี้เลยเพราะเดี๋ยวดุกดิกไม่รู้เรื่องเนี่ย ประชุมเรื่องขนมหวานแล้วเว้ย
ทับทิมแม่กินทับทิมแก้วเหรอ
สั่งอาหารคาวแล้วไม่กินหวานเดี๋ยวสันดานไพร่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
<laughs> ชีวิตมีทั้ง ผู้พิการ และ เด็กน้อยโอ้ยชุลมุนวุ่นวายบอกเลยชาเย็นมาแล้วนี่ มาดูกันน้องๆน้องๆไม่เคยเห็นแน่ๆอันนี้อ่ะ จุดเลยค่ะน้องๆดูนะ นี่ นี่อุ้ย Amazing ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นไง พี่นี่ทำไมพี่นี่มองงั้นน่ะ ทำไมพี่นี่นิ่งอย่างนั้นน่ะลูก ปามพามกุ้งอบภูเขาไฟ
โอ้ไม่ไม่เห็น
ฮะ ยังไงโบโบยังไง
ไม่เห็นหน้าหน้าตื่นเต้น
โถเอ้ยไม่ตื่นเต้นเหรอโถเอ้ย
นิดเดียวเองไม่
อ้าว
มีเยอะ
นี้มากินปลากระพงทอดนะจ๊ะแล้วก็นี่ เมนูแนะนำนะคะอะไรนะได้เนี้ย
แต่กลิ่นปลาหอม
ปลาช่อนบ้านไร่ นี
ปลาช่อน่ลุยสวน
อันนี้ต้องมากินเลยบอกเลยเมนูแนะนำของที่นี่จ้ะเออะ
หยอดมีอีกนะในตะกร้านั้น เห็นไหม
โอ้โหหมุนแบบ
ไหนดีนะ
อยากกินปลาเหรอเราอ่ะเออ
ไม่หลับ
เออเออเออ
วันนี้ก็น่าจะนอนไม่หลับ ก็ต้องกินเยอะ
ได้เวลาเลยนะ
ได้เวลาจบ
จบ
ฉกปลาเลยเหรอลูกโอ้โห เลียปากแผลบๆเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอร่อยน้องโบอะไรอร่อยคะ ปลาอร่อยเหรออืม นี่คือพี่นี่บอกว่าพี่นี่ไม่ลองเหรอ อร่อยไหม อะไรอร่อย อ๋อ ลองแล้วเหรอคะ
อร่อยปะ
เออ
บอกเราว่าต้องกินปลา
ดูดีโบกินเป็นถ้วยเลย่เนี่ย
นี ไม่ถอย โอ้โห นี่นี่อะไรนี่อะไร แกงส้ม นี่
โทษครับ
โอ้ อะมากินเป๊ปซี่เป็นไง โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยลุ้นยังไงนี่ โอ้โห โอ้ยนี่ปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่เอ
พอรู้ว่าเป็นเป๊ปซี่อ่ะ
อ เห็นไหม ต้องกินเป๊ปซี่เนี่ย อือหื
แม่
อโอ้โห พอเป็นน้ำเปล่าไม่กิน คนนำเสนอ
ไม่อยากอะไรอ่ะ
นำเสนอของหวาน ยังยังไม่เลิก
แล้วนั่น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายข้าวเหนียวทุเรียน เฮ้ย ลูกวัวสั่งอะไรมาครับ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยอะไร
มันมีแต่เฉาก๊วยน้ำเชื่อม
มึงสั่งเฉาก๊วยใส่น้ำแข็งใส และนี่คือ
แล้วก็เลยบอกว่าโปะน้ำแข็งมาให้หน่อย
โปะน้ำแข็งใสมาให้ก็ถูกแล้วไง
เอ้ยตามสั่งจริงๆเลย
เขาเป็นตามสั่งเป๊ะเลยเอ
โอ้ตายแล้วเป็นเฉาก๊วยหรือวุ้นดำ
อ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวดูเนี่ย
เฮ้ย
นี่คืออะไร คืออะไร อ่า คืออะไร
เฉาก๊วย
โอ้ว่างเนี่ยลองลองไหมลองไหม กินไหมวับโอ้โห
อืม
ไม่มีถอยว่ะ โอ้โห ของหวานนี่สู้ตายว่ะ
อืม
เอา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 มากินมากินไหม
จะกินไหมเนี่ย อืม อืม
เมื่อกี้ที่สะกิดแม่คืออะไร สั่งให้กูกินด้วยอย่าอย่าสั่งกันเองอย่างเดียว
เอา เอา
เฮ้ย นี่นี่คู่รักมาราธอน
เร็ว
คู่รักมาราธอน
เร็วหันมาทางนี้ อะไรละได้ก็ละละละไป ให้อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะแม่
จะมาดู
ท้าประวัติมาแบ่งบุญนะครับนี่ครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าเจ้าทั้งหลาย
เดินรุ่งเรืองนะทำมาหากินก็ให้ร่ำให้รวย นะงานเข้ากันเยอะๆนะแล้วทีนี้ก็สุขภาพแข็งแรง
แม่อย่าพูดว่างานเข้ากันเยอะๆดิ
อยู่
เอาลอตเตอรี่เลยได้ไหม
เอาลอตเตอรี่ไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเอ่อให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงก็ทั้งคู่เลยพาแม่มาเลี้ยง
อ๋อ นี่ไง
อืม
คือวันนี้เนี่ย ลูกค้าเราบอกมาว่าวันนี้เนี่ยนะ ถ้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยจะแบบรวยปังๆ อีกยี่สิบปีเลยนี่ แล้วเราก็เลยมากับเมธาประวัติจ้ะ มาเลี้ยงแม่กันจ้ะ บอกเอากลับบ้านกันแล้วเลย เอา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 ความวุ่นวายความวุ่นวายเอาละความวุ่นวายเออ นี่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  นี่วันนี้โดนไป สองพันหนึ่ง
อ๋อไม่มีใครอยากจับมือถือโอเค
วี ไอ พี วี ไอ พี เออ โอ้โห ที่มาที่นี่เพราะว่าสะดวก <laughs> ชอบเลยเนี่ยนะเออสุขทำไมทองสุขชอบมากินกุ้งเผาไฟ ฮะ
อร่อย
อะไรอร่อย ชอบเธอชอบกินอะไร
บัวลอย
<laughs> ใช่เหรอ
กุ้งอบ
ฮะ
กุ้งอบภูเขาไฟ วันที่หนึ่งเด้อ
โอ้คนเยอะมากอะที่เนี่ยนะนี่นี่
อืม ถูก